ครับ ก็สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่อยู่ซุหม่องซุบ่อนนะครับเนาะ ที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับเนาะ มาพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ ขึ้น 8 ค่ำนะครับ เดือน 3 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับเนาะ เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อวานนะครับ ก็ปรากฏว่าเข้าอยู่น้อยหนึ่งนะครับเนาะ เป็น 88 นะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าอยู่ วิ่งรูดมื้อวานก็ไป 88 เนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับว่าจะเป็นแนวทางตัวใด ก่อนจะเบิ่งคือเก่าครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเด้อ จะได้แจ้งเตือนเวลาทางแอดลงแนวทางนะครับ บ่ว่าจะเป็นแนวทางของย่า แล้วก็แนวทางของแอดนะครับเนาะ มีอยู่สองแนวทางนะครับ ทางช่องเฮาคนเมืองผู้ใดมักแนวทางของผู้ใดก็ลองไปนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้ย้ำคือเก่าครับ บ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับเด้อ ให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับเนาะ แนวทางมื้อนี้มีแต่ฮานอยอย่างเดียวนะครับเด้อ วิ่งรูดครับมื้อนี้ครับ วิ่งรูดไปที่ 88 คือเก่านะครับเด้อ เป็น 8 นะครับ มื้อนี้มี 8 นะครับเนาะ เอานำไปพิจารณากันเบิ่งครับ ส่วน 2 ตัวนะครับที่จับออกมาให้ครับ มื้อนี้ได้แก่ 03 ครับ 03 86 ครับ 86 85 ครับ 85 นะ แล้วก็ 80 ครับ 80 26 ครับ 26 แล้วก็ 55 นะครับเนาะ 55 นะครับเนาะ มื้อนี้มีเลขเบิ้ลมานำตัวหนึ่งนะครับ คือ 55 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ไปทาง 468 นะครับ 468 นะครับ กับ 208 นะครับ 208 นะ นี่เป็น 3 ตัวนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดนะครับ ตัวเด่นตัวเด็ดเนี่ยให้ไปทาง 86 นะครับเด้อ 86 08 ครับ แล้วก็ 55 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวให้ไปทาง 208 ครับ 208 เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับเนาะ ผู้ใดมักก็จัดครับ ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ เอา ฝากช่องทางการวางแนวทางนะครับ บ่ว่าจะเป็นอยู่ทาง YouTube นะครับ เป็นช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับ ทาง Facebook ก็เป็นเพจย่านาคีบารมีนำโชคนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางไลน์นะครับเด้อ ผู้ใดอยากเข้าไลน์กลุ่มก็แอดเบอร์โทรเข้ามาได้นะครับเนาะ ฟรีครับ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ได้วางแนวทางกันทุกมื้ออยู่แล้วนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ โชคๆ หมานๆ สุขๆ คนคือเก่านะครับ ในทั้งล่างทั้งบนครับ และก็สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ